ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
เรื่องราวเด็ดๆดีๆเกี่ยวกับอาหารการกินการใช้ชีวิตอยู่ในรายการนี้นะครับในทุกๆวันเราก็จะพยายามหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมานำเสนอกัน
ครับ
อย่างวันนี้ก็มีเรื่องราวเริ่มต้นจากปัญหาของเราก่อน
แน่นอนครับผม
เรื่องราวความจริงของคุณดีจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นมันมันทำให้ผมอารมณ์ดีอะทำให้ผมมีความสุขคุณเก่งมากที่หาเรื่อง
คือ จริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ราวดีๆ
อาครับ
มากครับอา
มาได้เอาไม่ใช่
อาครับทางนี้ครับผม
คือแบบ
อ๋อคุณนะคุณหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ดิฉันอยากจะมาขอขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม
ขอบคุณความลำบาก
ฮะ
ที่ทำให้ฉันได้พบกับความสำเร็จ
โอ้โหดีมาก
ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้ฉันเข้าใจความสุข
ครับ
ขอบคุณความโง่เขลาที่ทำให้ฉันแสวงหาปัญญา
อืม
ขอบคุณความหิวที่ทำให้ฉันเข้าใจคุณค่าของความอิ่ม
โอ้โห
ขอบคุณครัวคุณต๋อยที่ทำให้ฉันเข้าใจคำว่าอร่อย ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เด็ดนะขอบคุณมากอันนี้ขอบคุณจริงนะฮะไม่น่าเชื่ออันนี้คงไม่ได้หาคงแต่งเองนะฮะเชื่อว่าคงแต่งเองแต่เป็นการแต่งเองที่ดีมาก
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตเราที่มันเป็นด้านลบส่วนใหญ่เราจะเอามาทำลายล้างตัวเราเอง ไม่ใช้สร้างสรรค์ตัวเราเองเลยแต่ในกรณีนี้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาในด้านลบเขากลับเอามาสร้างสรรค์คือสร้างเมื่ออันนี้ไม่ใช่ไม่ดีทำอันนี้สิ
สร้างประโยชน์ให้ตัวเอง
ใช่สร้างประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ทำอันนี้สิอันนี้ไม่ใช่ทำอันนี้อันนี้ต้องสอนให้เราอย่างนี้เมื่อเรามีทุกข์เราจะทำไงให้มันพ้นทุกข์ไม่ใช่อยู่กับทุกข์
อืม อืม
นั่นคือสำคัญวันนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างอยู่เหมือนกัน คนนี้คนนี้คนนี้ชอบอันนี้มากเลยฮะคือเรื่องราววันนี้มันจะเป็น
อยากจะนำเสนอมากเลย
อยากนำเสนอมากมันเป็นอาหารที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของฮอร์โมนเพศชาย ทำไมโอ้โหนี่แข็งแรงเกินแล้วอันนี้ไม่ต้องเพิ่มแล้วไปหาหมอลดซะ
คือหรือมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเทอโรนนะครับคุณผู้ชมครับก็เรื่องนี้มันจะมีผลต่อสุขภาพของกระดูกด้วยแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็การสร้างอสุจิแล้วก็การเจริญของขนเส้นผมความแข็งแรงของร่างกายซึ่งสารอาหารที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ฮอร์โมนเพศชายก็คือวิตามินดีนะครับและสังกะสี
อ่า อ๋อ วิตามินดีนี่แดดชัดๆเลยนะสมัยก่อน
ใช่ครับแต่มันยังมีอยู่ในอยู่ในอาหารอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวมาไล่กันนะครับซึ่งจะพบอยู่ในอาหารดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ใช่สังกะสีอืม ครับ
อันที่หนึ่งคือเป็นปลาทูน่าครับ
ครับ
ปลาทูน่าปลาแซลมอนปลาซาดีนเหล่านี้จะอุดมไปด้วยวิตามินดีครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเทอโรนแต่ ควรรับประทานในระดับปานกลางนะครับไม่ควรรับประทานเกิน สองถึงสาม ครั้งต่อวันเพื่อลดการได้รับสารประหลอดที่เราพบอยู่ในอาหารทะเล
คือในปัจจุบันนี้มักจะพบสารประหลอดในอาหารทะเลนะเขาก็เลยกลัวแต่ว่าถ้าจริงสมมติว่ามันไม่มีสารประหลอดไอ้พวกนี้ทานได้นะฮะแ
ครับ
ใช่ครับ
ต่เขาเพื่อกันเหนียวไว้ก่อนก็ไม่ควรทานเยอะ
อย่าไปกินแบบทั้งวันอ่ะ
ใช่
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กินทั้งวัน
มันจะมากเกินไปเราบอกกันเสมอๆนะครับ
อ่ะครับ ครับ
อันที่สองครับนมครับนมเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนและแคลเซียมชั้นดีเลยนะคุณผู้ชม ปริมาณวิตามินดีที่พบในนมเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้ระดับของเทสโทสเทอโรนเนี่ยเป็นปกติได้ อันนี้คือนม
ครับ
ต่อมาในเรื่องของไข่ครับ ไข่เนี่ยเราจะพูดถึงไข่แดงนะครับ ไข่แดงเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามินดี และให้สารอาหารมากกว่าไข่ขาว ถึงแม้ว่าไข่แดงจะมีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงนะครับ แต่คอเลสเตอรอลในไข่แดงนั้นก็สามารถรักษาผู้ป่วยที่มีระดับฮอร์โมนเทสโทสเทอโรนต่ำได้ นี่คือประโยชน์
อันนี้พูดถึงไข่ขึ้นมาเลยอยากจะพูดนิดนึงครับมันมีอยู่ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งคนกินไข่กันเนี่ยไข่แดงไม่กินไข่แดงกินแต่ไข่ขาวจะกินแต่โปรตีนแหมผมหวานเลยครับผมไม่กินแต่ไข่แดงครับไข่ขาวไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เออ
ครับ ไม่กินไม่กินไข่แดงกินแต่ไข่ขาวเพราะโปรตีนโปรตีน จริงๆ จริง
ผมนี่หวาน
ใช่เหมือนกัน
ๆหนูเนี่ยนะใครไม่กินจะกินไข่ขาวโอ้โหเดี๋ยวปอกให้เลย
เออเราของไข่แดงครับเป็นพวกชอบไข่แดงครับ
ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือหอยครับหอยนางรมเนี่ยนะมันมีธาตุอาหารสังกะสีซึ่งเป็นสารจำเป็นที่อยู่ในช่วงคนที่อยู่ในช่วงเจริญพันธุ์เนี่ยนะฮะมันยังช่วยระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้กับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่อย่างผมก็เรียกว่าสูงวัย
ครับ
มันเหมาะสมไปเรียกว่าตลอดวัยเลยด้วยซ้ำ
ก็คือว่าจะทำฮอร์โมนจะช่วยให้การมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในวัยที่เป็นผู้ใหญ่แบบนี้
อืม เออ
อยู่ในระดับที่เหมาะสมไปตลอดวัยของเขาเลยนะครับ
เออไม่น่าเชื่อหอยนางรมมันคือกินเข้าไปได้ว่าง่ายๆ
กินได้กิน
โอ้
กิน
ได้
ถ้าถ้าอย่างเป็นผู้ใหญ่อย่างอาต๋อยอย่างอายุสี่แปดเนี่ยกินได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
เข้าไปเลย โอ้ยบ้าบ้าพูดอีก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 
เออ บ้าบ้า ส่วนผู้ชายที่มีระดับฮอร์โมนของเทสโทสเตอโรนต่ำ
อ่าจริง เออ
หอยนางรมเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการปรับระดับฮอร์โมนให้สูงขึ้นได้นะมีประโยชน์นะฮะ
ปรับ ครับ ยังมีเรื่องของเนื้อวัวอีกนะฮะเนื้อวัวเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อมาในเนื้อวัวบางส่วนมีสารอาหารที่ช่วยระดับไอ้เพิ่มไอ้
ระดับฮอร์โมน
เทสโทสเตอโรนได้
ใช่ครับส่วนส่วนตับวัวก็เป็นแหล่งรวมของวิตามินดีชั้นดีเลยนะครับ
อืม ครับ
ในขณะที่เนื้อส่วนสันคอกับเนื้อบดนั้นก็มีธาตุอาหารสังกะสีประกอบอยู่นะครับแต่ควรเลือกรับประทานเฉพาะเนื้อส่วนที่
ไม่ติดมัน
ไม่ติดมันนะครับผู้ชมแล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานทุกวันเพราะฉะนั้นเนื้อวัวมีส่วนช่วยเยอะนะฮะ
การหลีกเลี่ยงรับประทานเนื้อวัวดีๆอย่างเงี้ยทุกวันด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
กินทุกวันมันจะจน
มันแพง
จน
มันจะจน
อ่ะมันจะจนเอา
มันจะจนนะฮะ
มันจะจน
สุดท้ายถั่วถั่วเป็นแหล่งของวิตามินดีและสังกะสีนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยโปรตีนจากพืชซึ่งช่วยบำรุงสุขภาพและหัวใจให้แข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นอาหารที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทสโทสเตอโรนนะฮะ
ครับ
ครับ
ซะโดยส่วนใหญ่แต่สังเกตให้ดีทั้งหมดที่พูดขึ้นมาจะพูดถึงเรื่องหลักๆอยู่สองอย่างเท่านั้นเองวิตามินดีและ
สังกะสี
สังกะสี
อู้แต่ว่าวิตามินดีเนี่ยก็หาได้แต่ไม่ต้องกลัวปกติหนูไม่มีขาด
ครับ ทำไมอ่ะ
ข้างบ้านมีแคมป์คนงานก่อสร้างเดี๋ยว
คนละอัน
มุงหลังคาใช่ไหม
เดี๋ยวกินให้หมด
คนละอัน
ไม่ใช่คนละสังกะสีกันเพราะฉะนั้นจริงๆสังเกตแล้วยิ่งถ้าท่านมีสูงวัยขึ้นเรื่อยๆสูงวัยเรื่อยๆเวลาหมอตรวจสังเกตเดี๋ยวตรวจเลือดตรวจอะไรเสร็จคุณอาขาคุณปู่ขาคุณ
คนละสังกะสี
คุณคุณลุงขา
พี่ขาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกคุณลูกขาขาดวิตามินดีค่ะขาดสังกะสีอันนี้แหละครับไปเพิ่มไอ้เทสโทสเตอโรนเพราะเวลามีเทสโทสเตอโรนเนี่ยผู้ชายนะครับมันจะกระฉับกระเฉงไม่ใช่เรื่องเพศไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ไอ้อย่างเดียวมันจะกระฉับกระเฉงขึ้นมันจะไม่อยู่แบบเสื่องซึม
เออใช่ ใช่มันจะไม่หงอย
ครับ
อันนั้นหมอ
หงอยอ่ะ
ใช่มันจะไม่หงอยๆหมอก็เลยให้ทานกัน
มันจะไม่หงอยหงอย ครับ
นี่คือความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ยำหมี่โบราณครับ
โบราณของแท้
มันอร่อยจริงๆคุณผู้ชม
น้ำยำของเขานี่คือเด็ด
ไอ้รสแบบนี้ไม่เจอมันนานมากแล้ว
ใช่
ผมไม่เคยกิน
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โห
ครัวคุณต๋อย